ผมจะลองไอ้นี้สักหน่อย จริงๆตัวนี้ถูกลืมเยอะมากเลย สิ่งหนึ่งที่ที่ทำให้ผมสนใจตัวนี้มีอยู่ข้อเดียวคือเกราะไฟ เอ้ยไม่ใช่เกราะไฟกำแพงไฟที่ ที่มันเผาเกราะด้วยนะครับ ลดความทนทานเกราะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอะใจอยู่เหมือนกัน สูญเสียความทนทานเกราะ ยี่สิบ ก็คือเกราะมันบางลงอ่ะ ยี่สิบเปอร์ แล้วเอาไคลอสเจาะเข้าไปมันจะเป็นยังไงวะ เฮ้ย ใครลงอะไรอ่ะ เฮ้ย ลงอย่างนี้ตามกว่าตามช่วยโอ้ยเจ็บหนัก กำแพงไฟ เฮ้ย
ขอของหน่อย
เอาด้วยเหรอ เล่นยากมากนะกำแพงไฟเนี่ย
Triple kill.
เอาว่ะ แล้วออกมา ออกมาเสียอะไรอย่างงี้หนึ่งอะใครลงมาวะ
Dominating.
มีสองตัวด้วยนั่นน่ะ เนียนเลยนะหนุ่ม เนียนเลยไหนละวะ แล้วกำแพงไฟปึ๊บ ปิดปั๊บ ไม่รู้ ไม่รู้ไม่เห็น ไม่รู้ไม่เห็น แต่ผมรู้ เฮ้ยเฮ้ยโดนมันงงงงงง โดนได้ไง เฮ้ย โดนได้ไง งงงง โอ้โห เอาดิ โอ้ย
Killing spree.
โอ้โห ลัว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  หลังเข้า หลังเข้านะ หลังเข้า เฮ้ย ใจเย็น ใจเย็น โอ้โห เฮ้ย กำแพงไฟ เน้นนัว
Killing spree.
เฮ้ยเฮ้ย โอเลออน โอ้ ใจเย็น กำแพงไฟมา โอ้โห สุดยอด สุดยอด ไอวอลไม่ต้องตั้ง เป็นไง ไอวอลไม่ต้องเล่น กำแพงไฟม้วน ม้วนกำแพงไฟ ม้วนมา ม้วนมาหนึ่งที เกือบดาว ฮึบ แล้วมีแจม มีคนแจม ระเบิดมาเป็นลัง แป๊บหนึ่ง
Killing spree.
แล้วมีแจมเพิ่มอีก โอ้โห จะมาอะไรกันขนาดนั้นนะ วนมา กำแพงไฟไป แล้วปิดมุม โอ้โห สุดยอด ปิดไปก่อน ปิดอีกที กำแพงไฟมา สุดยอดครับ เหลืออีกหนึ่ง สแกนมาเจอซ้ายบน ไปก่อนเลย โอ้โห ชนะ จังหวะนี้ กว่าจะได้อย่างนี้ แต่งงงงที่ว่านี่คือบูย่าที่สี่ใน stream นี้แล้ว <coughs>
Face your destiny
โอ้โห
under the scorching sun.
แล้วยิงอะไรสิบหกตัวเนี่ยยิง <laughs> รอดมาได้ไงวะ โอ้ เอาจัดเดี๋ยวบราซิลไปเล่นเหรอ โอ้โห บราซิลไปเล่นนี่เกินไป